แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่วันนี้อยากจะพูดถึงก็คือกรณีของพวกกลุ่ม ที่ออกมานะคะ วิพากษ์วิจารณ์ออกมา call out ทั้งที่จริงๆแล้วอยากรู้นะคะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย นะที่ประเทศเราเนี่ย 7-8 ปีมาเนี่ย คือพวกมึงเนี่ยไปตายห่าที่ไหนกันหมดคะ แล้วทำไมเพิ่งจะมาตื่นรู้เพิ่งจะมารู้สึกรู้สาอะไรกันตอนนี้ สื่อหัวโล้นนะคะหรือแม้กระทั่ง พรรค ประชาชน เสร็จแล้วมาถึงไอ้โล้น คือโล้นเนี่ยดิฉันจะบอกนะคะว่าสมัยตั้งแต่ ITV นะไอ้นี่ก็ เนชั่นเนี่ยวันนี้เป็นไงคะวันที่เนชั่นเนี่ยเชิญทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์นะคะ Dinner Talk ที่พารากอนเนี่ย ค่าโต๊ะเนี่ยนะ 200,000 เต็มหมดค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยบุคคลสำคัญสำคัญของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันวันนี้นะคะเนชั่นเนี่ยนะถูกด่านะคะ ว่าเป็นสื่อรับใช้นู่นนี่นั่น นะดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าสื่อเนี่ย ทุกวันเนี่ยนะคะ ถ้าเสนอข่าว โดยการเสนอข่าวอีกฝ่ายหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย เขาก็ไปสู้ท็อปนิวไม่ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าเขาจะเสนอข่าวแต่ฝั่งรัฐบาลอย่างเดียวไอ้คนที่เกลียดรัฐบาลก็ไม่ดู เพราะฉะนั้นสื่อที่ฉลาดเขาก็จะเล่นเป็นค่ะ แต่บางสื่อเนี่ยเล่นเป็นก็จริงแต่ว่าเล่นเป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะคะไปเอาไอ้คังคกเนี่ยออกมาพูดทุกวัน เสมือนหนึ่งบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันไม่มีใครที่จะมีความรู้ความสามารถ ที่จะสามารถมาวิเคราะห์วิแคะเหตุการณ์บ้านเมืองได้เท่ากับคังคก นะส่วนล้นคนนี้ก็คือ ดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่าอะไรกะโหลกมึงหนาขนาดผมยังไม่กล้างอก เงินลงทุนคาสิโนหนึ่งแห่งสร้างโรงเรียนให้เด็กไทยในชนบทกี่โรง ประทานโทษนะคะ เงินลงทุนคาสิโนคือมันเป็นเงินที่เขาให้นักลงทุนเนี่ยนะมาลงไม่ได้เอาภาษีประชาชนไปแล้วมึงจะให้ <laughs> คือมึงจะให้เอกชนที่ไหนสร้างโรงเรียนให้มึงเล่า แต่ในขณะเดียวกันถ้าเปิดคาสิโน โดยที่ให้นักลงทุนหรือนักธุรกิจเนี่ยนะเขามาทำ เราก็จะได้เก็บภาษีค่ะแทนที่มึงจะไปแอบเล่นกันตำรวจมาก็วิ่งกระเจิดกระเจิงเนี่ย การตั้งคาสิโนรัฐจะได้ภาษี แล้วก็เอาภาษีนั้นจะไปสร้างมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ได้กี่โรงก็ได้ค่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติแต่การมาโพสต์แบบนี้ตกลงคืออะไรก็ไม่ได้ว่าไม่รู้นะ นะคะ โรงเรียน เด็กไทยในชนบทเนี่ยล้นจำไม่ได้เหรอจ๊ะ สมัยประยุทธ์เข้ามาเนี่ยนะคะไปยุบโรงเรียน เล็กๆเนี่ยนะคะไปยุบให้รวมกันเพื่อประหยัดหรือเพื่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ยจำข่าวได้ไหมเรื่องของการศึกษาเนี่ย จนกระทั่งครูที่ชนบทเนี่ยนะเขาออกมาน้ำหูน้ำตาเลย เพราะนั่นเป็นการตัดวงจรการศึกษาของเด็ก เพราะเด็กชนบทเนี่ยนะบางทีโรงเรียนเขาไกลบ้านเขาก็ไม่สามารถมาเรียนได้ มันก็เลยมีโครงการนะคะให้ยุบโรงเรียนเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไปรวมกับโรงเรียนใหญ่เพื่อที่จะไม่ต้องจ้างครูเยอะไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะ ทำไมไม่ด่า ดิฉันถามหน่อยทำไมพวกคุณถึงไม่ออกมาพูด วันนี้พอมีข่าวว่าเขาจะสร้าง Entertainment Complex ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่ามีแต่คาสิโนอย่างเดียว คือดิฉันไม่ได้บอกหรอกค่ะว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่การที่ออกมาโพสต์แบบนี้คืออะไรคะตกลงประเทศนี้จะทำหาอะไรที่มันจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนได้เนี่ยพวกมึงก็ค้านทุกอย่างในขณะที่ตัวเองนั่งกระดิกตีนแดกเงินเดือน 3-4 แสนเนี่ย มึงไม่เคยเห็นหัวอกคนจนเลยค่ะ แล้วรัฐบาลนี่ไปทำอะไรให้มึงไม่ทราบ นะคะตั้งแต่สมัยตอนที่ทักษิณอยู่ชั้น14เนี่ยก็นั่งนับทุกวันว่าวันนี้ทักษิณอยู่ที่ชั้น14กี่วันกี่วัน นะมึงว่างมาก วันนี้มันพูดเรื่องคาสิโนเนี่ยได้ศึกษาหรือยังว่าเขาทำอะไรกันยังไง ตกลงเนี่ยนะเขาอนุมัติแล้วเหรอมันผ่านสภาแล้วเหรอ มันยังมีอีกหลายขั้นตอนค่ะมึงไม่ได้ทำง่ายๆ แล้วดิฉันบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันคืออะไรมึงก็ไปดูว่าเขาสร้างอุทยานอะไรแล้วมันจะไปเป็น entertainment complex ตรงไหน ไปดูข้อมูลก่อน นะคะอย่ารีบพูด ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าคนเขาจะว่าตกข่าว คำถามของดิฉันก็คือถ้าเกิดว่าเงินที่จะสร้างคาสิโน นะคะหนึ่งแห่งเนี่ย สร้างโรงเรียนให้เด็กไทยในชนบทกี่โรงถามว่าแล้วเงินที่สนับสนุนไทย PBS ปีละ 2,000 ล้านเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีไทย PBS ซึ่งณวันนี้ดิฉันก็บอกว่าหลายคนก็พูดค่ะว่า ปีละ 2,000 ล้านเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม แล้วพวกคุณก็ไปจัดรายการ นะบนสถานีที่ใช้เงินภาษีประชาชนปีละ 2,000 ล้านเพื่อมาด่ารัฐบาลที่เขาหาเงินไปอุดหนุนให้พวกคุณเนี่ยนะมีพื้นที่ แล้วมันเป็นสถานีอะไรคะมันก็ไปเอาแต่ปฏิปักษ์ที่เป็นปฏิปักษ์ของเพื่อไทยเป็นปฏิปักษ์ของรัฐบาลเนี่ย ไปนั่งชอดวิพากษ์วิจารณ์กัน ไปด่ากันไอ้พวกกินบนเรือนขี้รถหลังคานะคะก็ไปนู่น ด้วยเงินภาษีปีละ 2,000 ล้าน แต่พอรัฐบาลเขาคิดจะสร้างอะไรขึ้นมานะคะก็จะมีพวกแบบโอ้โหนะคะโลกสวย คือประเทศไทยเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันเป็นอะไรที่คุณคิดจะต้องทำได้แล้ว อย่างนะคะอย่างเช่นประเทศบางประเทศเนี่ย ที่เขาเคร่งศาสนามากๆเนี่ย เขายังมีคาสิโนเลยค่ะเพราะว่าประเทศเขาถ้าไม่มีรายได้ตรงนี้นะเขาก็จะมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะมาบริหารและพัฒนาประเทศ มันมีการออกกฎหมายได้อะไรได้ค่ะมันไม่ใช่หมายความว่าพอเปิดแล้วใครจะอยากเข้าไปเล่นก็ชิบหายล่มจมก็เรื่องของมึง เขาก็สามารถที่จะมีกฎหมายออกมานะคะในการที่จะแบบดูแลหรืออะไรพวกนี้มึงไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่าเขาจะไม่รู้เรื่อง นะคะถามหน่อยเถอะค่ะ ถ้าวันนี้นะคะถ้าเป็นฝ่ายเขาจะสร้างเนี่ย สมมติวันนี้เป็นรัฐบาลนะคะเป็นรัฐบาลของชุดที่แล้วเนี่ยสร้างเนี่ยพวกมึงจะพูดไหม อาจจะสรรเสริญด้วยซ้ำไปว่าโอ้โหหาเงินเก่งนะคิดที่จะหาเงินคิดที่จะพัฒนาประเทศไปนู่น แต่พอเป็นทางเนี้ยนะคะพอเป็นฝ่ายนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำหาอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ทีนี้ที่ฉันบอกว่าไอ้พวกที่คัดค้านเนี่ย ถ้ามึงกลัวความเจริญมากนะ มึงก็กลับไปขี่เกวียนค่ะ มึงจะได้ไม่ต้องเติมน้ำมัน บอยคอตปตทเพราะปตทเป็นของทักษิณควายค่ะปตทไปเป็นของทักษิณตอนไหน มึงเข้าไปดูเขาก็มีข้อมูลหมดใครถือหุ้น นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุตินะคะว่าไม่รู้หรือไม่อะไรมึงก็ไป search Google ก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาคุยกันค่ะนะคะวันนี้ดิฉันบอกว่าดีใจ ที่เห็นท่านนายกทักษิณเนี่ยไปเชียงรายนะคะแล้วก็ มีคนไปต้อนรับท่านมากมาย คือใจฟูมากๆนะคะที่ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆนายกทักษิณเนี่ยเป็นอะไรที่เวลาท่านลงพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยคนชนบทเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่ามาเลือกเพื่อไทยเพราะคนพวกนี้โง่ไร้การศึกษาเนี่ยไม่จริงเลยค่ะ นะคะมีหลายๆคนเนี่ยนะที่เขาไม่กล้าเปิดเผยตัว เป็นราชนิกูลยังมีเลยค่ะ เพราะความคิดหรือความชอบหรือการศรัทธาในพรรคการเมืองเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกี่ยวค่ะ นะอ่ะมาทักทายกันค่ะแล้วก็ขอคนละสุดปังหน่อยค่ะคุณมอเจริญยนต์นะคะคุณจินตนา คุณชิสการนะคะ เสื้อสวยครับวันนี้ขอบคุณนะคะโอ้ใส่ใจกันจริงๆนะเนี่ยดูกันทั้งเสื้อ <laughs> คุณดีบรรณตะหรืออะไรอ่านถูกว่าไม่รู้นะคะขอโทษด้วยถ้าหากว่าอ่านผิดเพราะเป็นภาษาอังกฤษ คุณกอฟฟี่สุดปังน้องพระจันทร์สีน้ำเงินสุดปังขอบคุณค่ะคุณสง่าสิทธชัยสุดปังนะคะคุณโกเม่วัฒนถาวรสุดปังค่ะ แล้วก็คุณณัฐการนะคะคุณจินตนาขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับใครที่สั่งชาสุภลักษณ์นะคะดิฉันต้องขออภัยจริงๆค่ะ ก็น่าจะส่งเป็นรอบต่อไปเนี่ยนะคะน่าจะ ถ้าไม่วันพฤหัสก็วันเสาร์คือของเกลี้ยงเลย ของเนี่ยทำไมถึงเกลี้ยงนะคะไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่ผลิตนะแต่ว่าทำมาเท่าไหร่ก็คือทยอยส่งจนเกลี้ยงจนเกลี้ยงจนหมดเลย เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็คือไปไลฟ์สดที่ช่อง NVTV ก็ปรากฏว่าโทรศัพท์เข้ามาเพื่อสั่งบางคนเขาไม่รู้นะคะว่ามีจัดรายการอีกตอนช่วงบ่าย 3 โมง นะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาซึ่งอันนี้ฉันบอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าคุย คือบอกว่า สั่งชาไปกินเนี่ยนะคะก็คือตัวเขาเองเนี่ยก็คือเขามีอาการเหมือนท้องผูกแล้วก็ชอบเป็นกรดไหลย้อนก็สั่งไปกินไม่ได้คาดหวังอะไร ปรากฏว่าโทรกลับมาบอกว่าคุณป้อม คุณจะต้อง รวยมากคุณจะต้องขายดีมากผลิตภัณฑ์ของคุณมันดี <laughs> ผมกินแล้วผมไม่ปวดเมื่อยผมตื่นเช้าขึ้นมาผมมีแรงผมหายใจอิ่มนะหายใจได้เต็มปอดอิ่มโอ้โหแบบดิฉันได้ใจฟูมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่กิน ND เนี่ยบอกว่าวันนี้นะคะหลังจากที่สั่งไปเพราะว่าตัวเองเป็นเบาหวานกับความดัน นะคือเป็นหมดเลยเบาหวานความดันไขมันสูง3โรคเลยเพราะฉะนั้นก็ ตัดสินใจเนี่ยนะคะมากิน ND เพราะว่า ND เนี่ยดูแลทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นหัวใจ โรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันสูงโรคเกี่ยวกับเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อเขาเป็นเยอะขนาดนี้ก็ทดลองกินดูปรากฏว่าโทรมาขอบคุณค่ะบอกว่าน่าจะเจอ ND ตั้งนานแล้ว